สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jr. Channel นะครับ ช่องหวยฟรี วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผม กับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ วันนี้คลิปนี้จะเป็นสูตรวิ่งบนสองตัวนะครับ ทั้งหมด สิบห้า งวดนะครับ จะมีผิดหนึ่งงวดเข้ามา สิบสี่ งวด สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ แต่คำนวณไว้ก่อนงวดก่อนหน้านี้นะครับ คำนวณไว้แปดกับศูนย์แต่ผมไม่ได้เอาลงนะครับ งวดที่แล้ว คำนวณไว้ก่อนหน้านี้แล้วเห็นผลงานมาแล้ว หนึ่งงวด แต่ไม่ได้เอาลงให้ดูนะครับ งวดที่แล้วงวดนี้ ก็เลยเอามาฝากกันนะครับ ให้พิจารณาเพราะว่าเป็นตัวเลขแค่สองตัวแต่ไม่ปักหลักนะครับ เป็นสูตรเลขเด่นหรือว่าเลขวิ่งสองตัว ก่อนอื่นก็ ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับ สูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าถ้าจะนำไปใช้นะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล อันนี้ของงวดที่แล้วนะครับที่แต่ไม่ได้ลงให้นะครับ อันนี้งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับ คำนวณได้ แปด กับ ศูนย์ ออก เก้าศูนย์ห้า นะครับ เลข ศูนย์ มาที่หลักร้อย ถ้าเราย้อนกลับไปนะครับ คำนวณได้ สี่ กับ หก ออก สี่ สี่ หก วันนี้มา สอง ตัว วัดย้อนกลับไปนะครับ คำนวณได้ เก้า กับ หนึ่ง เลข เก้า นะครับ มาที่หลักร้อย สอง กับ สี่ เลข สี่ มาหลักร้อย สอง กับ สี่ เลข สอง มาหลักร้อย แล้วก็หลักสิบ อันนี้ก็ สอง กับ สี่ เลข สี่ มาที่หลักหน่วย สาม กับ ห้า เลข ห้า มาที่หลักร้อย เก้า กับ หนึ่ง เลข เก้า มาที่หลักร้อย ศูนย์ กับ สอง เลข สอง มาที่หลักสิบ และก็หลักหน่วย งวดนี้ผิดนะครับ คำนวณได้ สี่ กับ หก ผลรางวัลที่ออกคือ สอง สอง สาม งวดนี้ผิด งวดถัดขึ้นไปก็จะได้ หนึ่ง กับ สาม นะครับ เลข สาม มาที่หลักร้อย งวดนี้ได้ สี่ กับ หก ออก หก สี่ นะครับ ห้า หก สี่ มาที่หลักสิบ และก็หลักหน่วย งวดนี้ได้เก้ากับหนึ่ง ออกหนึ่ง เก้า เจ็ดนะครับมาสองตัว หลักร้อยแล้วก็หลักสิบ หนึ่งกับสามหลัก หลักร้อยก็คือเลขสามนะครับเลขสามมาที่หลักร้อยแล้วก็งวดแรกนะครับ ได้หกกับแปด เลขแปดมาที่หลักสิบ อันนี้คือสถิติทั้งหมดนะครับสิบห้างวดจะมีผิดหนึ่งงวด งวดที่ผิดก็คืองวดนี้นะครับหลังจากที่ผิดแล้วนะครับก็เข้ามาต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่ผิดแล้วก็เดินมาต่อเนื่องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับหลังจากที่ผิดแล้ว ตำแหน่งที่ใช้บวกกันก็มีแค่สามตำแหน่งนะครับ อย่างงวดงวดแรกนะครับ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่บวกสองเป็นสิบหกนะครับได้เลขหก ได้เลขหกแล้วก็บวกสองคงที่ก็จะเป็นแปดนะครับสองตัว อันนี้ก็เหมือนกันนะครับยี่สิบเอ็ดเพิ่มสองเป็นสาม เก้าเพิ่มสองเป็นสิบเอ็ด อันนี้ก็ หกสิบสองเป็นสิบสี่เพิ่มสองก็เป็นหกนะครับก็ สถิตินะครับก็ตามนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูงวดนี้นะครับ ตำแหน่งที่ใช้บวกกันนะครับ ก็จะมี หลักแสนนะครับหลักแสน หลักแสนบวกหลักแสนก็จะเป็นศูนย์บวกศูนย์นะครับหลักแสนคือเลขศูนย์ แล้วก็บวกหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับคือเลขห้า ก็จะเป็นศูนย์บวกศูนย์บวกห้าได้เลขห้านะครับได้ห้า ห้าเพิ่มสองเป็นเจ็ด จะเดินต่อหรือไม่นะครับ หนึ่งมิถุนายนนะครับหกสามรอผลนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับท่านผู้ชม ว่ามันจะเป็นไปตามที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่านะครับสำหรับ สูตรนี้นะครับเป็นสูตรเลขเด่นหรือว่าเลขวิ่งสองตัวนะครับ สถิติที่ผ่านมาก็ถือว่าเดินดีนะครับงวดที่แล้วก็เข้านะครับแต่ผมไม่ได้เอาลง เพราะว่าสูตรนี้คิดไว้ก่อนหน้านี้แล้วแต่งวดที่แล้วไม่ได้เอาลงนะครับ งวดนี้ ได้ห้ากับเจ็ดนะครับก็ลองดูนะครับ ถ้าจะนำไปใช้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมใหม่นะครับถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีสูตรมาลงให้ฝึกคิดฝึกคำนวณกันอยู่เรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยสมหวังทุกท่านครับสวัสดีครับ